ตอนที่เราไม่ได้เรียน มันท่องแป๊บเดียวแล้วใช่ไหม ข้อสอบเวลามันจะถามมันจะถามเดี๋ยวจะบอกว่ามันถามยังไงนะ ห้องอะไร
แปด
ข้อที่เจ็ดนะ ผมจะจบที่หน้านี้พอดีคือข้อสอบ เอ๊ะเราบันทึกอยู่โอเค ข้อสอบอย่างนี้ครับข้อสอบมันจะออก เวลามันถามมันจะถามอยู่แค่สองตำแหน่งครับมันถามอย่างนี้ จงเรียงความยาวคลื่นจากมากมาน้อย จากมากมาน้อยคืออะไรครับ ความยาวคลื่นจากมากมาน้อยก็ไล่แบบที่เธอท่องหนึ่งไปเจ็ดโอเคไหมแต่ถ้าข้อสอบมันถามว่าจงเรียงความยาวคลื่นจากน้อยมามากเธอก็ต้องเรียงจากเจ็ดมาหนึ่งและมันไม่ได้มีเจ็ดอันนะ มันอาจจะมีเจ็ดกระโดดมาสามไปสองมาหนึ่งอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาท่องเธอตั้งสติเวลาท่องเธอท่องความยาวคลื่นจากมากไปน้อยโอเค ต่อมาข้อสอบจะถามอีกตำแหน่งหนึ่งครับข้อสอบโอเน็ตนะ ไม่ใช่ข้อสอบอันนี้ข้อสอบที่ครูสอนก็ไม่ได้ยากนะ นี่อีกอันหนึ่งความถี่ข้อสอบจะให้เธอเรียงความถี่จากมากมาน้อย ถ้ามากมาน้อยเธอต้องท่องเจ็ดมาหนึ่งนะ ความถี่จากมากมาน้อยต้องท่องเจ็ดมาหนึ่ง แต่ถ้าความถี่จากน้อยมามากต้องท่องจากหนึ่งไปเจ็ด แล้วบางทีมันให้แค่เปรียบเทียบกันว่าคลื่นวิทยุกับรังสีแกมมาอะไรมีความยาวคลื่นมากกว่ากันแค่นี้ แต่มันไม่ถามหนึ่งหัวท้ายหรอกนึกออกว่ามันชอบถามตรงกลางที่เธอจำไม่ค่อยได้ โดยเฉพาะที่จะงงๆคืออัลตราไวโอเลตกับแสงถูกป่ะ เธอจะคิดว่ามันคือของอย่างเดียวกันใช่ไหมครับอัลตราไวโอเลตเธอนึกมันสีม่วง สีม่วงพลังงานมากกว่าแสงเพราะฉะนั้นความถี่จะมาก โอเคไหมพลังงานมากความถี่มากนะครับ ตามนั้นทีนี้มาดูต่อนะครับ ดูเรื่องของเราต่อ ส่วนประกอบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาดู เออคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชื่อมันเท่นะ ดูชื่อภาษาอังกฤษมันมันชื่อ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม wave คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชื่อมัน นะครับถ้านักเรียนเห็น อี เอ็ม อี เอ็ม คือนี้แหละแต่ถ้า อี เอ็ม นั้นก็คือของชีวะมันก็เป็นก้อนนะครับ แต่ถ้าเป็น อี เอ็ม ของเรื่องนี้มันก็จะเป็นเนี่ยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับมันย่อมาจาก Electromagnetic Wave คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คุณสมบัติเขาถามว่าส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างอันดับแรกที่เราจะเรียนก็คือ มันไม่ต้องเอาสายตัวกลางในการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ไม่ต้องพูดเรื่องตัวกลางครับเพราะมันไม่ใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าจำความเร็วไว้นะครับประมาณเท่าไหร่นะ สามแสนกิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ หนึ่งวินาทีมันไปได้สามแสนกิโลเมตรเลยแสงเราเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าแสงเดินทางในสุญญากาศก็จะมีความเร็วเท่านี้แสงเดินทางในอากาศก็จะต่ำกว่านี้นิดเดียว ก็คือวินาทีนึงมันไปได้สามแสนกิโลเมตรแน่นอน ถ้าเขียนเป็นตัวเลขนะครับ อย่างนี้นะครับ เอ่อ มีอะไรเร็วกว่าแสงไหม ไม่มี ทฤษฎีไม่มี ไม่มีอะไรเร็วกว่ามันเลย แสงมีความเร็วมากที่สุดในจักรวาลครับ ไม่มีอะไรที่จะเร็วกว่ามันได้นะครับตามทฤษฎีนะครับ ถ้ายี่สิบปีมันอาจจะเจออะไรเร็วกว่าแสงได้ทีนี้นักเรียนดูนะครับ คือครูจะให้เห็นตัวเลขนิดนึงครูจำได้ว่าคือครูเคยเขียนตัวเลข สามคูณสิบกำลังแปดจำได้ไหม ทีนี้มันมาจากคำว่ากิโลที่ครูเขียนสามคูณสิบกำลังแปดแล้วหน่วยมันเป็นเมตรต่อวินาทีกิโลเนี่ยตรงเนี้ยใส่ศูนย์ที่สามตัว มันจะกลายเป็นสามแล้วก็ศูนย์กี่ตัวเลย นี่อันเนี้ย
เจ็ดแปดตัว
แปดตัวมันก็คือสามคูณสิบกำลังแปดนั่นแหละ แต่หน่วยเป็นอะไร
เมตร
สามแล้วศูนย์แปดตัวเป็นเมตรแต่ถ้าสามแล้วศูนย์ห้าตัวเป็นกิโลเมตรโอเคนะพอเข้าใจนะ
กิโล
เพราะฉะนั้นดูครับมันเดินทางในอะไรได้ช้าที่สุดเลย
เมตร
เอ๊ะ ทำให้ดูแวววาวไหมครับเพราะมันสะท้อนอยู่ในนั้นไม่มันเดินออกทางมันเดินทางออกมาช้า ทำให้มันสะท้อนแวววาวอยู่ในนั้นครับ ในน้ำก็ช้าลงหน่อยครับ ทีนี้จะดูสัญลักษณ์นิดหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ของงานนะครับสัญลักษณ์ของสนาม สนามอะไรเนี่ย
แม่เหล็ก
หือ E ไม่ใช่สนามแม่เหล็ก
สนามไฟฟ้า
สนามไฟฟ้ามันคือย่อมาจากคำว่า electric นะครับ B ย่อมาจากคำว่าอะไรไม่รู้
หัว
นะครับ แม่เหล็กใช้ภาษาอังกฤษว่าอะไร magnetic แต่ไม่รู้ว่าทำไมใช้ตัว B นะครับสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็ก ความเร็วของสนามแม่เหล็กตรงนี้แทนด้วยตัว V เราต้องจำนะฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเธอต้องทำนิ้วแทนให้สามตัวนี้นะครับแทนสามตัวนี้ คลื่นแม่เหล็ก เป็นคลื่นตามขวางจำนะครับคลื่นมีกี่ชนิด ถ้าพูดถึงตามยาวกับตามขวางก็มีแค่สองชนิดอันนึงตามยาวอันนึงตามขวางใช่ไหมมีสองชนิดถ้าคลื่นสูงคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็มีสองชนิดเหมือนกัน นะครับจำไว้ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันคลื่นตาม ยาวนะครับ เนี่ยครับที่ครูบอกว่าต้องทำนิ้วหมายความว่า เธอทำทำบ้านมองเห็นไหม เอ่อทำนิ้วแบบนี้ นิ้วชี้ เป็นความเร็วนิ้วกลางแล้วก็นิ้วโป้งให้มันตั้งฉากกันสามอัน แล้วเธอลอง เฮ้ยทำไม่ได้นิ้วสั้นเพื่อนบอก
ได้แล้ว
เอ่อ
อาจารย์เรียนป้าดี
นะครับเธอแสดงว่าเธอต้องทำแล้วทำแบบนี้นะครับเธอทำมันชี้ลงไปก่อนใช่ไหมครับเห็นแล้วเธอหงายขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเธอเทียบกับรูปนี้ครับ นิ้วชี้คืออะไรเอ่ย นิ้วชี้ คือตัวอะไร
แซ่บ
V ใช่ไหม
ใช่
จะดูให้ออกนะ ไม่จะดูรูปนี้เนี่ย นิ้วชี้เนี่ยนิ้วชี้กับนิ้วนี้ใช่ไหม กูบอกให้ทำนี้ก่อนนิ้วกลางพุ่งลงไปก่อนแล้วพลิกนิ้วโป้งออกมาด้านนี้อ่ะ แล้วเข้าไปตรงนี้เธอพลิกไปอีกด้านไม่ได้หรอก ถูกไหมเธอไม่สามารถพลิกไปด้านนี้ได้หรอกถูกปะเธอต้องพลิกมาด้านนี้ นี้โอเคไหม ให้นิ้วโป้งมันพุ่งออกจากกระดาษ
มันมี
โอเคนะนิ้วชี้คือตัว V พุ่งไปทางโน้นนิ้วกลางคือตัว E นิ้วโป้งคือตัว B มองให้เห็นแบบนั้นไหมนึกออกไหมใช้มือขวาเท่านั้นนะ เรื่องนี้ต้องใช้มือขวาเธอใช้มืออะไรอยู่อ่ะ แต่มือซ้ายเราทำไม่ได้ มือซ้ายมันจะบิดด้านหัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นนิ้วโป้งมันพุ่งออกใช่ป่ะความจริงรูปนี้ก็คือ B มันพุ่งออกมาจากกระดาษนะครับความเร็วพุ่งไปข้างหน้าพุ่งไปด้านโน้นโดด แล้วก็สนามแม่เหล็กเป็นพวกสนามไฟฟ้าพุ่งขึ้นเขียนไว้ที่นิ้วก็ได้ นิ้วกลางอะไร
บี บี บี
E E คือสนาม
สลับได้เลย ไฟฟ้า
อิเล็กทริกสนามไฟฟ้า นิ้วชี้คือ V เป็นทิศการเคลื่อนที่โอเคไหมนิ้วโป้งคือสนาม แม่เหล็กนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เอ้ยโทษนิ้วโป้งกับนิ้วกลางจะมองเห็นมันตั้งฉากกันไหม นิ้วโป้งคือสนาม แม่เหล็กนิ้วกลางคือสนามไฟฟ้าตั้งฉากกันและตั้งฉากกับนิ้วชี้ด้วยนิ้วชี้คือความเร็ว ความเร็วกับทิศทางก็เหมือนกันนะ โอเคนะครับ โอเคนะ เมื่อยไหมนะ เมื่อยคนทำทีไรก็เมื่อยทุกทีนะครับ อามาทำตรวจสอบความเข้าใจนะครับมาลองตรวจ ต่อหน้าสายเลยเขียนใส่กระดาษดิ เขียนใส่กระดาษเลย เดี๋ยวคุณเปิดรับงานไว้ก่อนนะ หกทับอะไร แปดหรือหกทับเก้า หกทับแปดมีงานเลย นะครับอ๋อยัง หก ตรวจสอบความเข้าใจเท่าไหร่นะ เจ็ดจุดหนึ่งเหรอ
วันที่สิบเก้า
มอบหมายงานไปแล้ว
ใจเย็นแน่ ก็ซื้อใหม่ดิ ก็ซื้อใหม่ดิ
โอเค ทางบ้าน เรียนรู้เรื่องอะไร ทางบ้านมีใครบ้างเนี่ย ขอดูหน้าหน่อย ครูโดนได้ยินครูไหม ครูโดนได้ยินครูไหม
เราเรียนปากกานะ
ฮัลโหล
ครับครับ
ปนัดดาได้ยินครูไหม อ๋อครูโดนได้ยิน
ได้ยินค่ะได้ยิน
อ๋อปนัดดาได้ยิน เดี๋ยวมาตอบคำหน้ากันหมดเลยก็ได้ อ่ะดูโจทย์ เออไปเรื่องกี่บรรทัดเนี่ยอย่างละสองไหม เดี๋ยวเราจะย่อให้เหลือสองคำดูยาวเกินไป ปกติไม่เคยตอบถึงสองบรรทัดนานทีเรื่องนี้อาจจะตอบถึงสองบรรทัดก็ได้นะครับ ไม่หมดเวลากี่โมง หรือสองห้าสิบเนี่ย เราจะดูเวลา
เว้นกี่บรรทัดอะคะ
สองบรรทัดครับลูก
หนู โอ้ย โอกาสเรียนนี้
เสร็จแล้วนะ
ยังค่ะ
ดูหลังแล้วเดี๋ยวเราเก็บ ไม่ได้เก็บมาเก็บมาให้ให้กินให้กิน เก็บกินน้ำเลย
โอ้ย เฮ้ยคิดว่ามันเป็นแฟนเหรอ
ดีแล้วไม่ได้ไป โอ้โหแล้วมาอยู่
ไม่อย่างละสอง แล้วก็เคยเป็นไงไม่ได้ของ
โอ้โห
เออเรื่องหัวแล้วจบ
จะบอกเราได้ไง
ขอบใจคุย
นี่ นี่
หาอะไรอ่ะ ร้อน ชีวิตนี้ไม่อยู่แต่กับคนมา ไม่เขียนชื่อ ไม่ไปไม่รู้อะไรไม่อยู่ไม่อยู่ ใครไม่อ่าน คนคนไม่ทำ ในอะไรเนี่ย ทำไมถ้าไม่อ่านถ้าไม่อ่าน ไอ้นี่บอกอะไร
ได้ยินแล้วล่ะ
อาจารย์เอาออกได้ไหมคะ
โอเคนะครับตอบกัน ไหม เสร็จยัง อ่าข้อแรกเขาถามว่า
โอ้ย
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เอ่อ ถ้าจะดูก็ตอบเองก็ได้ความจริงนะ หน้าสองร้อยเจ็ดมันจะตอบว่าเกิดจากการรบกวน อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าครับ เดี๋ยวยัง
ยัง
เกิด จาก การ รบกวน อนุภาค ที่มีประจุไฟฟ้า โอเคไหม
ใช่ค่ะ
เพราะเหตุใดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจึงสามารถเคลื่อนที่ได้ในสุญญากาศ เพราะอะไรนะ เพราะอะไรเจอเจอไหม เจอคำว่าเนื่องจากสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าเกิดขึ้นได้เอง แม้ไม่มี เฮ้ยแม้ไม่มีสสารยังไม่เจอใช่ป่ะ เนื่องจาก อะไรนะ เนื่องจากสนามแม่เหล็ก เจอยัง แม่เหล็ก และ อ่านอ่านผิดอีกแล้ว เนื่องจากสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า เฮ้ย เธอเจอหรือยังเนี่ยตกลงอ่ะเฮ้ย เนื่องจากสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าสามารถเกิดขึ้นได้ แม้ในบริเวณที่ไม่มีสสาร ข้อนี้นะ ข้อนี้นะครับสอง
แม้แม้บริเวณที่
สามารถ แล้วข้อนี้เกิดขึ้นได้ แม้ไม่มีสสาร เข้าใจคำว่าสสารไหม สสารคืออะไรรู้ไหม ถามจริงสสารคือคืออะไร ทุกอย่างเป็นสสารหมดไหม อากาศเป็นสสารป่ะ เป็น ถ้าไม่มีสสารก็แค่เป็นสุญญากาศเท่านั้นนะที่ไม่มีสสารนะครับ โอเคนะได้ไหม อ่าต่อไป ข้อสาม ที่ไม่พอ ข้อสามเขาถามว่าอะไรเพราะเหตุใดคลื่นไฟฟ้าจึงถูกจับในคลื่นตามขวาง อีกสองบรรทัดเราตอบได้เลยอ่านลงมาอีกสองบรรทัดเพราะอะไรนะ เฮ้ย เพราะอะไรสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า สนามแม่เหล็กสนาม ไฟฟ้า ไม่ใช่ ความเร็ว เวกเตอร์ทั้งสามเป็นไงกัน อ่านเจอไหมเนี่ยอ่านเจอไหมเนี่ยที่ครูพูดเมื่อกี้ สนามเจอไหมไม่เจอครูเปิดอยู่หน้าเดิมเลยสองเนี่ย เจอว่า เราจะตอบว่าอะไรดีตอบว่า สนาม แม่เหล็ก สนามไฟฟ้า ไม่ใช่ และ อะไรนะ และ ทิศของความเร็วเป็นไงกัน ของความเร็วใช่ตั้งฉากกัน ที่จะทำนิ้วไง ตั้งฉากกัน ใช่ ถึงสองหมดแล้วก็ไหม ไม่ถึงเดี๋ยวถึง อ๋อจะไม่เต็มบรรทัดเลยนะเดี๋ยวอยู่บรรทัดก่อนนะครับ